นี่ครับเดินเข้าหาอีกต่างหากครับบัวขาว ผมจะขย้ำอีกแล้วครับแอนดี้ระวังฮะกอดให้แน่นครับโอ้โห หน้าชิดๆเข้าไว้ครับอย่าไปเปิดหน้าครับแอนดี้จิ้มซ้ายมาหนึ่งทีครับ บัวขาวย่องเข้าหาฮะตอนนี้ ย่องเข้าหาตามหาของครับบัวขาวฮุกซ้ายโอ้โหระวังครับแอนดี้อย่าเข้าหลวมนะโอ้ บัวขาวหมัดเด็ดของแกนะฮุกซ้ายแบบนี้ฮะ ทำให้คู่ต่อสู้นี่ร่วงมาไม่รู้กี่คนนะครับคู่ มา เข้าวงนะฮะจังหวะกรรมการเข้ามาแยกครับ มา เดินเข้ามาพี่บัวเตะซ้ายครับมาโอ้ซ้ายหน้าแกนี่หนักจริงๆฮะ ดูแอนดี้พยายามคืนด้วยหมัดฮะ กึ่งเข้ากึ่งกลัวครับแอนดี้โอ้โหระแวงหมดแล้วครับตอนนี้ โอ้ยมา ดูฮะ พี่บัวเดินเข้ามาเตะขวาตรงนี้ไม่ถึงอู้จังหวะฮุกขวาเข้าไปครับท่านผู้ชมนี่โยนเข่าซ้ายฮะ มา นี่ต้องกล้าออกอาวุธมากกว่านี้ครับ มา ไม่มีอะไรจะเสียครับแอนดี้ บัวขาวเข้ามาโอ้โหจังหวะจระเข้ฟาดหางครับโอ้โหเป็นไงฮะท่านผู้ชม นี่ครับโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้ครบทุกรูปแบบแล้วท่านผู้ชมมาไม่โดนใช่ไหมลูกแรกฮะไม่โดนใช่ไหมขออีกสักหนึ่งลูกครับไม่โดนอีกแล้ว อันนี้เตะขวาคืนออกไปครับโอ้จังหวะนี้มาโอ้โห นี่ครับต่อยไปไม่เครียดนะบัวขาว entertain คนดูครับโอ้โหยัดเข่าซ้ายฮะแอนดี้อย่าไปเปิดหน้าอย่าไปเปิดหน้าครับโอ้จังหวะสับศอกขวาบัวขาวโอ้โหระวังฮะแอนดี้อย่าได้ประมาทบัวขาวเป็นนะครับต้องกอดให้แน่นฮะ โอ้โห นี่ยัดเข่าซ้ายฮะอู้จังหวะจะสับศอกอีกแล้วครับบัวขาวมาพ่อคุณโหดจริงๆครับคนนี้ แอนดี้ พยายามเอาตัวเองให้รอดนะครับจากยกที่3นะท่านผู้ชมดูฮะ อาวุธนี่ไม่ต้องพูดถึงคนละชั้นจริงๆครับอู้ยมา ยังไม่หมดยกอู้จังหวะต่อยขวาตรงหนึ่งทีของบัวขาวนะฮะ อัดเข้าไปครับบัวขาวอู้ย แอนดี้ต้อง ตอบต้องโต้บ้างครับแอนดี้ จังหวะโอ้โหนี่ครับ แกขวาอย่างเดียวบัวขาวโอ้โห พร้อมจะล่าครับมาไอ้เครื่องจักรสังหารครับ ไม่ให้คู่ต่อสู้ได้ มีโอกาสได้คิดฮะนี่ยังมาออก1-2สวยครับ ออกซ้ายไม่โดนครับเราเตะคืนด้วยแข้งซ้ายหักด้วยแข้งขวาโอ้โหจังหวะนี้ครับ โอ้โหจังหวะหักนะฮะแอนดี้ลงยุงล่างครับ กรรมการสั่งลุกขึ้นมาฮะ หน้าตาตะกายนี่ยับหมดแล้วครับแอนดี้โดนศอกไปยกที่2นะท่านผู้ชม โอ้โหพวกเขาอัดจริงๆครับมา ดูครับเอาให้อยู่ฮะ หมดยกที่3ครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมได้เห็นแล้วครับว่าศอกของบัวขาวนี่มันคือคมมีดเดินได้นะว่ากันแบบนั้นท่านผู้ชม ดูที่ใบหน้าของดิมิโต้ครับโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมน้ำหมากกระจายครับแผลฉีกฮะ โอ้นี่คือความเสียหายที่ไม่มีคาดคิดครับในยกที่2เท่านั้นครับ